ผ่านมาถึง สาม วันแล้วนะครับสำหรับภารกิจติดตามเสือโคร่งหลังจากที่มีผู้ไปพบเห็นถึง สอง จุดในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวนะครับ โดยเจ้าหน้าที่เองก็เชื่อว่าที่ไปเจอ สอง จุดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเดียวกัน และตอนนี้น่าจะกลับเข้าป่าไปแล้วครับ
ตรงที่รอยตีนมัน
หลังจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่ หก ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง แล้วก็ในพื้นที่หมู่ เก้า ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ไปพบเสือโคร่งตัวใหญ่วิ่งตัดหน้ารถยนต์ และเดินอยู่ภายในไร่มันสำปะหลัง ก่อนจะมุ่งหน้าเข้าป่าหลังมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี กระทั่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบพบร่องรอยเท้าเสือ จึงได้ระดมกำลังเร่งค้นหาตั้งแต่วันหยุดที่ผ่านมา แล้วก็ออกประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านและนักศึกษาให้หลีกเลี่ยงเส้นทางการใช้ป่ารอบมหาวิทยาลัย และห้ามนักศึกษาบุคลากรเข้าป่าโดยรอบเพื่อความปลอดภัย
วัดจริงๆเลยอ่ะ
ล่าสุดกำนันตำบลช่องสะเดาบอกว่า
อ่าสุดนิ้ว สุดส้น
จากการตรวจสอบรอยเท้าเสือแล้วก็เส้นทางการเดินของเสือ เชื่อว่าเสือโคร่งที่ชาวบ้านพบในสองพื้นที่น่าจะเป็นตัวเดียวกันครับ และคาดว่าน่าจะกลับเข้าป่าไปแล้ว เพราะจากการติดตั้งกล้องดักถ่ายจับภาพสัตว์และออกตรวจสอบในพื้นที่
เบ้าในอยู่ที่สิบเซนสิบเอ็ดเซน อ่า เบ้าในอยู่ที่สิบเอ็ดเซนอ่า
ยังไม่พบเสือตัวดังกล่าว
ขวางสิบ ยาวสิบเอ็ด
นะนะ แล้วเจ้าหน้าที่เมื่อวานเออเมื่อวานเนี่ยมีเมื่อวานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ลงมาในพื้นที่เพื่อมาตรวจสอบตรงเนี้ย อ่า ตามรอยอะ
ครับ
ตามเส้นทางในการเดินเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ก็คาดว่าเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อคาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันที่ไปโผล่ที่ไซโยกอะนะ
คาดว่าเป็นตัว ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า คือเขามาทำอะไรล่ะทำพอ เจอรอยจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามแล้วก็
มาทำแผนที่
อ่ามาทำเป็นที่แล้วก็เอาไปโยงกับรอยที่เจอที่เจอตัวที่เจอรอยกับอีกจุดหนึ่งเนี่ย
เป็นรอยเดียวกัน
เพราะรอยหนึ่งเป็นรอยเดียวกันแน่นอนแล้วสอง ถ้าวัดเส้นตรงนะมันไม่กี่โลเองสองสามโลเท่านั้นเอง
อืม
จากจากที่มันข้ามภูเขาไป
อือฮะ
อ๋อ
อืมมันไม่ได้ไกลเลย
อือฮะ
ก็ตรงเนี้ยก็
ตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเข้าไปอยู่ในป่าเรียบร้อยแล้วแหละ
ถ้าถ้าลงเขตสายโยกก็น่าจะ
เริ่มกลับบ้าน
เริ่มกลับบ้าน
อืม
เริ่มกลับบ้าน
ตั้งเลย อยู่นะฮะเหมือนเหยียบที่เท้าติดขึ้นมา
กำนันตำบลช่องสะเดาบอกด้วยว่าเสือตัวนี้มักจะออกจากป่ามาในพื้นที่ตำบลช่องสะเดาในช่วงปลายปีแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะครับ
นานไปกับ
และไม่มีประวัติทำร้ายคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
เส้นทางถนน ที่จะลงไปสู่อำเภอไทรโยค
แต่เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องดักถ่ายที่ติดตั้งเอาไว้ในพื้นที่จุดที่พบเสืออย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าตอนนี้เสือโคร่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วจริงๆครับ